Boss, the Soviet engineer is being held prisoner at the Huaxin barracks. You need to find him and get him out. He tried to defect from the base camp up north, but it didn't work out. Now they're holding him at Huaxin. He's offered his technical skills to us as long as we can guarantee his safety. You have to extract the target.
Boss, your target just happens to be the man who developed your prosthetic hand, and he's the only one capable of maintaining it. If we bring him in, I'm sure he'll be able to modify it in all kinds of ways as well.
Be careful down there, boss.
โอเค ที่หายไปนานเพราะว่า episode 4 กับ episode นี้อ่ะ มันมีเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้อยู่ อย่าง episode 4เนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่เราต้องเอาคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆอ่ะที่เหมือนเอาคอนเทนเนอร์ไว้ขึ้นเรือ เราต้องเอาคอนเทนเนอร์กลับฐานอ่ะเป็นเป้าหมายอ่ะแล้วเราไม่มีคนที่จะ สร้างแบบ Fulton Recovery ไอ้บอลลูนที่มันแบบแข็งแรงพออ่ะ
Enemy presence detected.
โอเค เอานี่ก่อน
The map has been updated.
ม้าเราเป็นม้าที่เจ๋งมากอะ <laughs> ดูขนาดอึยังลื่นได้ขนาดเนี้ย ผมขอเอาคนนี้กลับเพื่อกันไว้เดี๋ยวตื่นขึ้นมา คนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมทำอะไรเดี๋ยวก็รู้ครับ
Enemy presence detected. The map has been updated.
That's the Huaxin barracks. The target is somewhere inside that outpost. The Soviets consider him a traitor now, so he'll be treated like any other prisoner.
Extraction arrived at Mother Base.
ขอพูดอีกทีว่า ภารกิจที่4อ่ะมันต้องเอาคอนเทนเนอร์ขึ้นอ่ะซึ่งเราจะไม่มีคนที่มีความสามารถพอที่จะสามารถทำให้ Fulton Recovery ของเรานั้น แข็งแรงขนาดนั้นได้จนกว่าจะ Mission 10อ่ะ เพราะงั้นผมก็เลยแบบหาทางแล้วเอารถไปชนเข็นมันเพื่อจะดันมันให้ออก map อะไรแล้วมันไม่ได้เลยอ่ะผมก็เลยขอโทษจริงๆ ที่หายไปนานนั้นเพราะว่าผมพยายามหาทางผมก็เลยเล่นอันนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเล่นอันนี้ก่อนแล้วมันก็ยังไปด่านต่อไปได้แล้วก็ episode 4นั้นค่อยกลับไปหลังจากที่เราได้คนจาก Mission 10 แล้วโอเคไหม โอเค งั้นก็มาอันนี้ก่อนมาเอาด็อกเตอร์ที่จะเปลี่ยนแขนของเรา ด่านนี้มีเป้าหมายหนึ่งก็คือ เอาอธิบายก่อนเราจะมาเอาเป้าหมายแรกก็คือมาเอา blueprint
You have arrived at your destination.
กำลังวิ่งไปเอาครับเป้าหมายแรก มันมีเป้าหมายหนึ่งก็คือจะต้องเอารถ กลับฐานให้ได้แล้ว Fulton Recovery ของเราก็ยังแข็งแรงไม่พอแต่ว่าผมหาวิธีเอารถ กลับฐานได้แล้วมันก็ไม่ได้เอากลับฐานหรอกแต่ทุกคนจะเห็นเองว่ามันจะเป็นวิธียังไง โอเคเข้ามาเอา blueprint กันอุ้ยไอ้นั่นเพิ่งออกไป จริงๆมันควรจะหลับอยู่เนี่ย มันไม่หลับอ่ะ อุ้ยไม่รู้แล้วว่าไม่ได้เป็นตามแผนแล้วอะ ทำไมครั้งนี้มันไม่หลับวะ เอาแล้ว รอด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  ฮึบ เป้าหมายที่2ไปช่วยด็อกเตอร์ เขาจะทำแขนให้เราใหม่ ทุกคนอยากให้แขนเราเป็นไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะรวมถึงแบบอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นสีของ Mother Base ของเราอยากให้เป็นสีอะไร
Boss, you've entered a building. Always keep an escape route in mind when you head indoors.
ผมขอซีเรียสก่อนตัวนี้ยาก
If you get surrounded, you'll have nowhere to run.
ฮึบ จริงๆถ้าผมใช้ปืนมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าด่านนี้ผมอยากจะไม่ใช้ปืนเลย โอเคเอา โอเคเสียเวลาไปนิดนึงขอโทษครับทุกคน
Помогите.
สีของ Mother Base สีของปืนอะไรอะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะทำอย่างที่แบบพวกคุณอยากให้เป็นสี อะไร
That looks like the target.
ผมจะอ่านแล้วผมก็จะทำตามเพราะว่าเราเล่นด้วยกันผมไม่ได้กลับมาเล่นอะไรเลย
Я его сделал. Это мой шедевр.
มันมีคนหนึ่งอยู่ข้างบนอะ เอ้า มันไม่อยู่ในรูยังไงเนี่ยอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือต้องส่งบอลลูน ให้ด็อกเตอร์ผ่านรูนะ
Обычные протезы.
เนี่ย
Это скучно.
เอามันอยู่ที่เดิมโอ้โห เสียเวลาแล้ว
Я специалист
เอาอย่างเงี้ยรู้แน่นอนโอเคได้ละ
по бионике. Я создаю биомеханические мире.
ขอเก็บนี่ ก่อน เฮ้ยโอ้โหติดเสาเกือบแล้วเกือบแล้ว
Нет, не делай этого!
โอเค ต่อไปก็ส่งด็อกเตอร์ผ่านรูก็คือเป้าหมาย นั่นแหละเป้าหมายต่อไปก็คือช่วยตัวประกัน อีกอะช่วยนักโทษทำไมมันข้ามไม่ได้อ้าวทำไมมันข้ามไม่ได้พี่ปีน ขุบเขาพี่ปีน
Mission has been updated.
หน้าผา สูงชัน
Now that's some lateral thinking. Flawless work. You never cease to amaze, boss. Target extraction confirmed. Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
พี่ปีนหน้าผาสูงชันได้พี่ปีนเมื่อกี้ไม่ได้ผมงงมากเลยข้องใจผมข้องใจเลย ก็อย่างที่บอกนะครับผมอยากจะเล่นกับทุกคนแบบไม่กลับมาเล่นเอาแบบทุก task ทุกเป้าหมายเลย แล้วก็ต้องพยายามคิดอะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่คนที่กลับมาเล่นเขามีกันมันก็ต้องยากสำหรับเราแต่ว่าผมจะพยายามทำให้ทุกคนนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการจะทำก็คือเอาเนื้อเรื่องไม่ได้กลับมาเล่นแต่ว่าเอาทุกเป้าหมายด้วย ตรงนี้ผมไม่รู้แล้วว่าไปยังไงอ่ะคือคนปกติที่เขาเล่นกันนั้นเขาก็ไปอีกทางหนึ่งด้านหลังผมนะที่ไม่มีใครเลยอ่ะแต่ผมต้องกลับไปเอารถไงครับ
Okay, subject is in.
ผมต้องขี่รถออกไปอ่ะถ้าเราขี่รถออกจากแมปตอนที่เราทำเป้าหมายอะไรเสร็จ ตอนที่เราเสร็จภารกิจแล้วเราขี่รถออกไปจากแมปแล้วอ่ะมันจะถือว่าเราอ่ะเอารถไปด้วยแต่จริงๆเราไม่ได้เอาไปแล้วก็คือสามารถแบบทำให้เป้าหมายผ่านได้ นั่นเป็นทริคที่ผมเพิ่งรู้ก็เลยเพิ่งมาเล่นให้ทุกคนขอโทษที่ผมช้านะครับ เราก็ต้องพยายามแบบคิดนอกกรอบกันอะ อุ้ยต้องระวังคนนี้ อุ้ย อู้เกือบคนนี้ที่อยู่ใน MV อยู่นอกสายตาจำได้ไหม ขอให้ผมอยู่นอกสายตาอยู่เหมือนเคยนะโอ้ยังนอกสายตาอยู่ เกือบแล้วเกือบเป็นคนในสายตาแล้วแต่ว่าครั้งนี้รอด เอาละไป
Extraction arrived at Mother Base.
เอากดผิดโทษ
Enemy presence detected. The map has been updated.
ก็ขี่รถออกแบบเท่ๆเลยแล้วกัน นั่นแหละไม่ติดด้วย น่าจะผ่านนะเป้าหมายเนี้ยผมไม่แน่ใจผมยังไม่เคยลอง แต่ว่าคิดว่าผ่านอ่ะ มันจะถือว่าเราเอารถกลับด้วยแต่จริงๆเราไม่ได้เอากลับอ่ะ
You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy. Mission complete, boss.
เอาไม่ผ่านเหรอไม่ได้เหรอ yes ได้ครับ yes
Mission complete, and how? They're gonna tell stories about this one, boss.
โอเคยังคอยติดตามชมผมขอโทษที่ภาพมันกระตุกกระตุกที่ผ่านมานั้นหลังนี้ไม่ติดแล้ว ที่มันกระตุกเพราะว่าผมปรับโปรแกรมอัดให้มันสูงเกินไปอ่ะปกติเขาปรับกันแบบ 5,000 อย่างเงี้ยสำหรับ bitrate ต่อวินาทีหรืออะไรสักอย่างอ่ะผมพยายามปรับให้ 20,000 อ่ะพยายามให้แบบภาพสวยเลยก็เลยมันก็เลยพลาดแล้วมันก็เลยแบบออกมาไม่ดีขอโทษแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วปรับแค่ 5,000 โอเค60 fps
The engineer we rescued has been extremely cooperative. The guys on the R&D team are glad to have him aboard. Thing is, his specialty isn't mechanics, but something called bionics, engineering based on biology. He's already submitted a proposal for modifying your prosthetic arm. If you're interested, go ahead and give the development order.
เอาทำไมนักโทษหน้าตาเท่จังอะ